พอมันออกยอดแล้วครับ มันสิมีหน่วยหน่อยนี่หน่วยเล็กๆมัน เนาะสวัสดีครับผม ยังจำกันได้ไหม คนเมืองหนาวจะมาปิดแมทครับผมปิดแมทถั่วแปลงนี้ครับของคุณแม่ครับ รายละเอียดมีให้ฟังนะครับ
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้
ตอนนี้เดี๋ยววันคนเมืองหนาวนับไม่ได้เดี๋ยวจะไปเอาวันกับคุณแม่แล้วจะมาขึ้นให้ดูนะครับ
Channel
ว่ากี่วันนะครับ ตอนนี้กี่วันแล้วนะครับนี่ที่คนเมืองหนาวพูดตอนนี้ว่ากี่วันแล้ว เพราะว่า คนลงมาคนเดียวครับ คือคุณแม่ไม่อยู่ แกไปธุระแล้ว ไม่ทันแกแล้ว ตอนนี้ถั่วแกก็คือมันผ่านทุกอย่างแล้วครับ ผ่านทุกอย่างผ่านทุกอย่างรอแค่มันออกฝักเนาะ คือตอนนี้เขารอแค่ออกฝักอย่างเดียว คือตั้งแต่เล็กมา ตั้งแต่ทุกคนดูมานะครับดู ครับมันต่างกันยังไงครับนี่ครับนี่จาก2 สัปดาห์ กว่าๆที่มาถ่ายกัน ตอนนี้มันก็ขึ้นนู่นครับเคลียร์จนนู่นเลยทุกคนครับ ขึ้นเคลียร์ แต่ก็จะมีรายละเอียดมาพูดให้ฟังนะครับ แต่วันเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูทีหลังนะครับ เอาเข้าร่องนี้ดีกว่านะร่องมันยาวดี นะครับ ทุกคนนี่ครับดู ลูกนะครับ อันนี้รายละเอียดก็คือมันมีออกมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ ทุกคน ชุดแรกอ่ะมันออกมาแล้ว ออกมาประมาณสัก น่าจะได้ ลูกชุดแรกก็คือมันจะเป็นถั่วแบบนี้ แต่คือมันจะเป็นฝักยาวฝักใหญ่ เหมือนที่ขายที่ตลาดเลย ซึ่งมันออกมาแล้วชุดแรกออกไม่เยอะนะครับ ออกไม่เยอะออกประมาณสัก น่าจะได้ตะกร้าหนึ่งนี่แหละครับน่าจะได้ ถุงหนึ่งเนี่ยประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นชุดแรกนะครับ มันออกมา แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ที่ถั่วมันออกชุดแรกมันไม่ใช่มันไม่ออก พอมันออกรอออกชุดสองแบบนี้ ชุดสองก็คือไม่ใช่ชุดปลาย เป็นชุดที่ว่าจะถอดลูกมาเป็นนี้เลยนี่ครับกำลังถอดลูกแล้ว นี่ครับ กำลังถอดลูกแล้ว ชุดแรกมันออกมานับย้อนหลังไปจากคนเมืองหนาวมารีวิวตอนนี้ที่มันออกชุดนี้ เกือบ5 วันครับเกือบ5 วัน6 วันประมาณนั้น ประมาณ5 วันเนาะประมาณแต่ตอนนี้อายุถั่วประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวถาม คุณแม่เลยขึ้นวันให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามาเดินชมด้วยกันไปเลย นี่ออกเต็มฝักเต็มลูกเลยนะครับ ทุกคน นี่อย่างนี้ นี่ ออกเต็มฝักเต็มลูกไปเลยนะครับ ทุกคนเลย ครับ ตอนนี้คือช่วงที่เขากำลังบังคับให้เขาเป็นฝักเป็นลูก จะไม่ให้ดิดไม่ให้งอนี่ครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้นี่จะมีให้เห็นอยู่ นี่ครับช่วงนี้ ถ้าถั่วมันไม่เป็นเท่าไหร่มันจะเป็นนี่ครับ ทุกคนดูความแตกต่างนะครับ อันนี้คือได้ข้อมูลจากคุณแม่ว่ามันมีชุด ช่วงที่มันเป็นอยู่เป็นไอ้ คล้ายๆว่ามีโรคตอมโรคของถั่วนะครับ นี่ครับเรามองมามันยาวมันสวยหมดเนาะพอมาถึงตรงนี้ใบมันเป็น ไม่เหี่ยวลูกมันก็เป็นหยิกๆนะครับ นี่ ใบเป็นรอยไม่ไหม้อยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นช่วงเลยนะครับเป็นช่วงตรงนี้ลงไปนู่นเลย นะครับ เราจะพาเดินไป แต่คนเมืองหนาวจะพาเดินอ้อมไปฝั่งโน้น ครับ ดูลำต้นเนาะ ลำต้นถั่วที่โตเต็มที่แล้วนี่ครับลำต้นถั่วที่โตเต็มที่แล้ว นะครับนี่ บางคนถามว่าตัว เต็มที่ขนาดนี้ สมมติว่า ถ้าถามมาว่าโตเต็มที่ขนาดนี้ ยังรดน้ำอยู่ไหมนะครับ โตเต็มที่ขนาดนี้ก็ยังรดน้ำอยู่นะครับ แต่ เดี๋ยวจะถามคุณแม่ว่าอีกประมาณกี่วัน แต่มันมีฝนด้วยนะครับช่วงนี้เราก็คือ ไม่ได้เน้นรดน้ำเท่าไหร่เพราะมันมีฝน ด้วย นี่ครับมีรอย คุณแม่เขาเด็ดยอดไปนะครับ เดี๋ยวจะอ้อมไปฝั่งนู้นอ๋อ นี่ครับลูกเล็ก ประมาณนี้ ไปครับไปฝั่งนู้นเนาะ นี่ครับ ก็ ถั่วเนี้ย คือ บางคนมองว่าไม่เยอะไม่ใช่นะครับนี่ พอเขาออกมาเต็มลูกแบบนี้แล้วเต็มสูตรแล้วตอนนี้ครับ คือบอกเลยว่าเต็มสูตรแล้วนี่ ครับก็คือโตเต็มที่ ใบ ลำต้นอะไรคือเขาเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะออกลูกแล้วนะครับ จากสอบถามคุณแม่นะครับก็คือตอนนี้รอแค่รักษาตัวลูกนี่แหละครับนี่ รอบำรุง เขาก็กำลังบำรุงแล้วครับนี่ ตรงนี้สำคัญครับนี่ที่คุณแม่พูดถามคุณแม่เนาะ สำคัญตอนนี้นี่ครับตอนลูกอ่อนแบบนี้นี่ครับ ที่ถอดยอดมาเนาะครับเนาะ สำคัญมากนะครับสำคัญมากทุกคนนี่สำคัญยังไงดูนี่ ทุกคนว่ามองว่ามันจะเป็นถั่วไหมนะครับ มันจะไม่เป็นถั่วเลยนะครับมันจะหยิกจะงอไปเลยนี่ ครับ นี่ครับลูกเล็กก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ช่วงกำลังมาครับนี่ดอกครับนี่ครับดอกออกมานี่มีรอยกินละเห็นไหม ยังไม่ได้แตกลูกเนี่ยลูก ยังไม่แตกถั่วเลย นะครับตอนนี้ช่วงกำลังเอาใจยากครับถั่ว เอาใจยาก คือมันยังไม่ออกชุดเต็ม มันออกมาตะกร้าเดียวแม่บอกออกตะกร้าเดียวรอให้ยอดฝักมันเต็มที่นะครับนี่ พอฝักมันเต็มที่แบบนี้มันก็จะมีชุด คือธรรมชาติสร้างมาครับเดี๋ยวเขาจะออกของเขาเองตอนนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมากเนาะ ธรรมชาติสร้างมาก็คือ ตอนนี้ลูกมันออกนี้อย่างนี้ปุ๊บรอให้มันโตนี่ครับครับนี่ คนทำงานเขาก็ทำงานอยู่ครับนี่ ว้าว ไปแล้ว โอเคนะครับผม ก็เจอกัน EP หน้าครับ เจอกัน EP หน้า แต่เรื่องถั่วก็คือจบไปแล้วนะครับเนาะจบไปแล้ว คนเมืองหนาวก็พามาชมจนออกฝักขนาดนี้แล้ว พามาดูเมื่อกี้นี่คนผสมเกสรผสมไปแล้ว นี่ออกลูกแล้ว เมื่อกี้ตัวผสมเกสรผสมไปแล้วออกลูกแล้ว นะครับเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ